ขายง่าย คืนทุนไว กำไรงามค่ะ สวัสดีค่ะ แนนนะคะ จาก I am Pizza นะคะ ทำไมต้องขาย I am Pizza นะคะ ขายง่าย คืนทุนไว กำไรงามค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาให้คุณเลือกนะคะสำหรับคนที่มองหาอาชีพใหม่ มองหาอะไรที่คุ้มทุนแล้วก็คืนกำไร แล้วยิ่งฝักคุ้มก็อีกก็คือเรามีโปรโมชั่นนี้มาค่ะ คืนกำไรเลยตั้งแต่ซื้อกับเรานะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ เวลาคุณซื้อโปรโมชั่นนี้ไปคุ้มมาก คุณได้ทุกอย่างพร้อมขายเลย เรามีแป้งพิซซ่าแถมให้คุณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่นนะคะ ติดต่อได้ที่ ไลน์ นะคะ at I am Pizza นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ at ละ at นะคะ แล้วก็ I am Pizza หรือจะโทรที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด นะคะ ของคุณแนท ถ้าเป็นแนนก็คือ ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า หก สี่ หก หก สาม ย้ำนะคะ I am เรามีทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ใครอยากสนใจหรือว่าอยากลองทานลองลองชิมก่อนไปได้นะคะ ที่ I am ทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ